ทั้งสองคันนะคะ แล้วก็หวังว่าสหกรณ์นะคะจะนำไปใช้ในการดำเนินธุรกิจเพื่อให้บริการสมาชิกนะคะ แล้วก็ขอให้การดำเนินงานสหกรณ์เป็นไปตามแผนและไปตามเป้าที่เราได้ตั้งไว้นะคะก็ขอให้กิจการเจริญก้าวหน้า
ในนามตัวแทนของสตสกลนครนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ ที่ให้งบประมาณในเรื่องของอุปกรณ์การตลาดนะคะ ตั้งแต่ ลานตากตั้งแต่โกดังแล้วก็ตาชั่งแล้วก็ตอนนี้ก็จะได้โฟล์คลิฟต์มาอีก2คัน ซึ่งได้รับมาแล้ว แล้วก็จะใช้อุปกรณ์การตลาดของทางกรมส่งเสริมที่ให้มาให้ได้ประโยชน์สูงสุดให้กับสมาชิกแล้วก็เกษตรกรในจังหวัดสกลนครนะคะ
ขยันไม่เคยหยุดยั้ง เป้าหมายชัดเจนมุ่งไปข้างหน้า สังคมร่วมใจยิ่งใหญ่ยืนยาว ความสุขล้นหลามเพิ่มรายได้เศรษฐกิจจบมั่นคงไม่มีวันเหนื่อย ชีวิตสดใสยิ่งใหญ่ในใจเราเทคโนโลยีทันสมัยขับเคลื่อนไป ฝันเป็นจริงได้เพราะทุกคนร่วมมือเต็มไปด้วยความหวังและพลัง เศรษฐกิจมั่นคงไม่มีวันล้มสร้างอนาคตที่ดีด้วยมือเราเอง